ย่างบ่แล้วมันมูกินหรอบ่
ไหนอะ
นี่ไงขอป้อนอยู่
ป้อนแล้วนี่
นี่ตัวนี้นี่
อุ้ยตัวนี้เหลืองเยอะนะ
อ๋อ
อันนี้ตัวกว่านี้ขึ้นมาตัวนี้ขนจะฟูกว่า
อันนี้มีขนเยอะกว่า เดี๋ยวก่อน
อืม
นี่ค่ะ
ป้อนได้หมด
ต้องเนี่ยต้องเอาตัวนี้ไป
อุ้ยจะรู้กู
มันคือบินละอันนั้น
เอามันจะบินแล้วนะ
ตัวถึกตัวแม่ยังไม่
ว้าย
รู้ป่ะ
มันเลี้ยงลูกดีนะลูกมันอ้วนมากเลย
อ่ะไอตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
อุ้ยอีนี่ ดูไม่ได้นะตัวเลือดอย่างเดียวลูก
อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ตัวเลือดอย่างเดียวจ้ะ
ดูก้นมันสิดูก้นมันสิ
ขนาด
เธอคือสิเก่งแท้
โตแล้วยังไม่รู้เลยตัวผู้ตัวเมียน่ะนอกจากมันจะไข่
ตัวเมียก้นมันจะเล็ก
พูดไปเรื่อยๆ
โอ้ยตัวนี้ติดเหลืองเยอะนะ ติดเหลืองเยอะด้วยนี่สวยนี่เห็นไหม
ที่เหลืองมันเสีย
มันจะติดเหลืองอยู่นะเหลืองมันเยอะ แต่ว่าตัวนี้เหลืองไม่เยอะมันตัวนี้มันจะเขียวเยอะ
เขียวเยอะมันก็สวยนะสีเขียวอะ
แต่ว่าเวลาผัดขนมันก็จะกลายเป็นเหลืองเหมือนเดิม
ต่อไปมันก็เหลืองเหมือนกัน
แต่เวลาผัดขนตัวนี้จะสวยกว่านะ
อันนี้ไอ้กี่วันเนาะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่น่าจะประมาณ30กว่าวันกับ40แล้วมั้ง
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็รุ่นน้องกันอันนี้ออกทีหลังอาทิตย์นึง
มันฟักที่หลัง
ประมาณ20 วันได้ไหม โอ้ยไม่
ไม่รู้อ่ะ
พี่ว่าน่าจะประมาณ
น่าไม่ใช่อ่ะน่าจะนานกว่านี้นะ
นานประมาณเดือนนึงนี่แหละ
มันไข่คนละรอบเหรอ
ไข่รอบเดียวกันแต่ที่ออกช้ากว่า
ทำไมเธอออกช้ากว่าเขาล่ะ
แต่ออกช้ากว่านะแต่ว่าสีสวยกว่า แต่ว่าเวลาผัดขนมานี่ก็จะมันจะออกสีส้มๆอ่ะมันจะไม่ออกสีเหลือง ตัวนี้เวลาผัดขนสีจะออกเหลืองเหลืองสด แต่พอนี้จะออกเป็นสีส้มๆนิดนึง ตายไปแล้วว่าตัวนี้ที่มันเหมือนกัน
กรงนั้นไม่ไข่เหรอ
น่าจะตัวผู้ทั้งคู่หรือว่าอาจจะยังไม่ไข่
<laughs> มันไม่กัดกันเหรอ
ไม่
อันนี้ยังไม่เคยไข่เหรอกรงนี้
มันเคยไข่แล้วมันตายแล้วแม่จำมาใส่กัน
อ๋อ
ตัวที่มันเหลือแต่ว่าตัวนี้มันก็โชคดีที่มันเหลือเป็นคู่อยู่ก็เลยได้เพิ่ม แต่ตัวใหญ่นะ มันเลี้ยงลูกมันดีอยู่มันซองลูกมัน
เธอจะเอาเหรอ
มันสวยนะ
เธอจะเอาเหรอ
อ่ะอันนี้มีสองตัวใช่ไหม
อืม
เอา
ฉันเลยนะ
เจ้าเหรอ
ว่ามันเกาะ
มีอุปกรณ์ป้อนหรือยังล่ะ
ยัง
ไซลิงป้อนเป็นไหม
สลิงอยู่บ้านมีอยู่
มันต้องเอาอาหารมันกินอะไรอ่ะ
เป็นอาหารเหลวของพี่มีอันนั้นอยู่
เราอยากมีอาหารเหลวมันชงอาหารเหลวอ่ะมัน
เป็นชงแล้วก็ป้อนมุมปากเนี่ยแต่ว่า
อ๋อ
เอ้ย
แรกๆมันจะกินยากอยู่นะ
มันยังไม่เคยป้อนไงมันตัวเนี้ยมันยังไม่เคยผ่านการป้อน
ตัวนี้เปรียบหนึ่งป้าแต่ตัวใหญ่นะ
ถูก
มันใหญ่แล้วก็ติดเหลืองเยอะด้วย อันนี้มันจะไม่กินเหรอ
ไม่กินหรอกอันนี้นะ
กินไหม
ดมน้องไหม ไม่ดมไม่ดม
ยาน
หนูพูดอีกละพูดอีกละ
มันมาส่องลูกมัน
เออ เราต้องไปถ่ายเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย ไม่ใช่หรอกจากเห็นไอ้ขนมันออกสีนี่เสียนี่นะ
อันนี้ตัวเมียเหรอ อันนี้ตัวเมียเหรอ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ หนึ่งตัวเมียจะอยู่อันนี้จะปล่อยบินได้รุ่นแรกที่ฉันเลี้ยง
แหวนเอาใส่ยังไงทำไมถึงมันอยู่ได้
ใส่ตั้งแต่เล็กๆประมาณนี้
หรอ
ใช่ก็สั่งแบบที่มีเบอร์โทรมาติดมาด้วย
มันแหวนนี่ยังไงอะ
ใส่สวมไปเลย
ฮะ
สวมตั้งแต่เด็กน้อย
สวมแต่ตอนประมาณนี้แหละก็ซื้อมาแล้วก็เราเวลาใส่ก็เราก็
ไม่มันบอกอะไรตัวเลข
มันจะเป็นตัวเลขเบอร์โทรเราเวลา
เวลามันบินหนีเรา
เวลามันหลุด
อ๋อ
คนอื่นเจออย่างเงี้ย
เหมือนอียูรีมันเคยหลุดไปครั้งหนึ่ง เอาสิออกใส่ไว้ด้วยนี่เอาถือเอาซะเนาะ
ไปเลี้ยงตายซื้อขอนผืนรอนนะ
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายแต่ว่าจะต้องใส่กล่องไว้อบกบไฟไว้ก็ได้หรือไม่กบก็ได้ในบ้าน
เรามีไฟเรามีไว้ในห้องก็ได้ถ้าจะเลี้ยง
แต่ถ้าเป็นห้องแอร์น่ะมันอันนั้นดิมันเย็นดิ
อืม
แต่ว่าเราไม่เปิดแอร์แล้วเอาไว้ในตู้ไงมีตู้อยู่
อืม
ต้องเอาใส่กล่องไว้ก็ได้ เอาที่นุ่มๆให้มันอยู่สักหน่อย
มาแล้วนี่ไง
อืม
ที่อยากได้ขนเท่านี้เอาไปป้อน
อืม
ความจริงถ้าจะป้อนเนี่ยก็คือตั้งแต่แทงขนหนามอันนี้คือมันแตกขนใบพายแล้วนี่
เอาป่ะ หนูพูดอีกละ
อืม
อันนั้นยังไม่เอาเข้าคู่เลย
อันไหน
เนี่ยอียูรีกับบักนโมน่ะ
งั้นเดี๋ยวที่เอาเข่า
ยังอันนั้นอยู่อีฮาน3-4 ปีบ่ใครจักเสีย อันนี้ให้แม่มาเลี้ยงเอาไม่มีเวลา เออเอามาคืนแล้ว
เอาก็สิว่าหายตัวหนึ่งก็สิว่า
โมโห แต่ถ้าคันเท่า ถ้าหากว่าพี่เลี้ยงป้อนเองนะมันใครได้ป่ะนี่นะ
ไม่เอาออกมาป้อนเองเหรอ
โอ้ยเสียเวลาเดี๋ยวไปป้อน
ไม่ใช่หรอให้หยัดบ้าง
อืม อืมอืม
เอาลูกไปแล้ว
มันยกหัวอะไรเนี่ย
ยังไงอ่ะดูลูก อ่ะดูลูกถ่ายรูปก่อน วันนี้เรามารับลูกซันคอหนัว เขาอายุประมาณ30 วัน20 วัน
ชัวร์
เออแต่อ้วนมากเลยตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่าอีในเนี่ยอีก
ใช่เหรอ
แต่ตอนนั้นมีขนไง
มันยังเปราะบางอยู่นะเปราะบางอยู่
เปราะบาง
กี่วันอะขนมันถึงจะยาวเหมือนตัวเมื่อกี้วะ
อาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นละ
เหรอ
อันนี้ไงขึ้นละเดี๋ยวก็ขึ้นละแป๊บหนึ่งก็ขึ้นขึ้นขึ้น ซิลกี้ไม่ได้ตัวใหญ่เลยอยู่บ้านเราจะเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ย หนูเห่าใครลูก เห่าออก้าเหรอเห่าใคร
อืม